เรื่องถ่ายกลายเป็นเรื่องยาก ทำไงดี หลังคลอดรีบให้นมลูกจนลืมดูแลตัวเอง เอาชนะท้องผูกได้โดยวิธีนี้เลยค่ะ ก่อนจะไปดูอย่าลืมแวะกดไลค์ตรงนี้ เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ท่านที่กดไลค์ขอให้คลอดง่ายคลอดไว ไม่เจ็บไม่จนค่ะ แสนจะลำบาก เพิ่งคลอดได้ไม่นาน ดันเจอปัญหาอีกแล้ว ถ่ายทั้งทีก็ต้องเบ่งอยู่นาน แถมเบ่งแรงไม่ได้ เพราะแผลฝีหลังคลอดยังไม่หายสนิท หน้าท้องก็ไม่ยุบดี ยิ่งทำให้มีแรงเบ่งขับถ่ายได้น้อย ท้องผูกคือเจ้าปัญหาหลังคลอด ที่แม่ๆจะต้องรับมือยังไงคะ มาดูวิธีบรรเทาต่อไปนี้กันเลยค่ะ หนึ่ง ทานผักและผลไม้แบบเน้นๆ ปัญหาท้องผูกขับถ่ายยาก ก้อนอึแข็งเป็นหินแบบนี้ แก้ที่เจ้าก้อนอึก่อนเลยค่ะ แม่ๆต้องรับประทานอาหารกลุ่มที่มีกากใยและไฟเบอร์สูงอย่างผักและผลไม้ จะเข้าไปช่วยกระตุ้นระบบขับถ่ายให้ย่อยได้ดีค่ะ อึเป็นก้อนไม่แข็ง พอดีสำหรับเบ่งสบายก้นแนะนำเป็นผักผลไม้ต่อไปนี้ ได้แก่ กล้วยน้ำว้า แอปเปิ้ล ส้ม ลูกพลูน และมะละกอสุกค่ะ สอง รีบเติมน้ำให้ตัวเอง อึแข็งจนเบ่งยาก ปวดระบมท้องไปซะหมด ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะน้ำในร่างกายเราไม่เพียงพอค่ะ ซึ่งคุณแม่ต้องดื่มวันละ แปดถึงสิบ แก้วเท่านั้น ต่ำกว่านี้เตรียมอึแข็งได้เลยค่ะ น้ำจะเป็นส่วนช่วยให้ระบบย่อยทำงานได้ดี อุจจาระมีของเหลวที่พอเหมาะ ช่วยให้การขับถ่ายง่าย ไม่เจ็บปวดขณะเบ่งค่ะ สาม เสริมโปรไบโอติก เอารีบท่องศัพท์นี้ไว้เลยค่ะ โปรไบโอติก คำนี้เสริมความสมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้ให้ย่อยและขับถ่ายได้ไวมากขึ้น อาหารกลุ่มนี้มีอะไรบ้าง เช่น โยเกิร์ต นมเปรี้ยวที่มีแลคโตบาซิลลัส ดาร์กช็อกโกแลต และชีสต่างๆ ทานแล้วยิ่งทำให้ท้องย่อยง่าย ขับถ่ายสบาย รีบกินเลยค่ะแม่ สี่ ห้ามกลั้นอุจจาระ ถ้ากลั้นอุจจาระบ่อยๆ จะยิ่งทำให้ท้องอืด และท้องผูกมากขึ้นค่ะ ถ้ามีความรู้สึกว่าต้องการขับถ่ายให้เข้าห้องน้ำทันที แม้จะใช้เวลาถ่ายนานหน่อย แต่การกลั้นไว้ก็ยิ่งส่งผลเสียให้ระบบขับถ่ายไปด้วยค่ะ ห้า ขมิบอุ้งเชิงกราน เอ๋ มีวิธีแบบนี้ด้วยเหรอ ใช่ค่ะ เพียงคุณแม่รู้จักการขมิบช่วงอุ้งเชิงกราน ก็บรรเทาท้องผูกได้ เนื่องจากกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกราน เป็นส่วนควบคุมการขับถ่ายและปัสสาวะ การบริหารโดยการขมิบวันละสามครั้ง ก็เป็นการช่วยกระตุ้นการขับถ่ายให้ทำงานได้ดี ซึ่งช่วยลดอาการท้องผูกลงได้ด้วยค่ะ เริ่มท้องผูกอ่อนๆ อย่ามองข้ามเชียว เพราะถ้าเป็นหนักขึ้นลำบากแม่แน่ๆ ดูแลตัวเองตอนท้องผูกด้วยห้าวิธีนี้อย่างสม่ำเสมอ รับรองเพียงอึดใจเดียวก็กลับมาถ่ายได้ปกติค่ะ เพราะร่างกายที่แข็งแรงดี มีแรงที่ดูแลลูกๆ
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย